เราเพลียจะเลย ความสามารถนี่จะหรอนะ <laughs> ฮะ เราเพลียอุทานแล้วเหรอ เต้นเสีย พากอไก่ขอไก่ ใช่ไหม
กอ ไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระชือ ยอผู้หญิงดอชาดาดอปะตักทอทันทนมุโททอพุทธนอเนตทอเด็กตอตะ ทอถุงทอทหารทอทงนอหนูปอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฟอฟ้าพอพันฟอฟันพอสำเภามอมะยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสลาสารุสีสอเสือหอหีบรอจุฬาออ่างฮนฮุทะโต
โอ้เก่งมากเลยอ่ะโอ้โหเด็กชายอะไรนี่มีเด็กชายนั่นหรอนะ
นมก่อน
ฮะ พระนมกร อ๋อ โน่บอลอะไร
ปหนึ่ง
โน่บอลเนี่ยล้านเท่าไรบาทเงี้ยจะธรรมดาเราเพลจ้ารับเลยละ เพลจ้าเรามาประเทศไทยเนี่ย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ว่าไทยของไทยด้วยสวอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยทร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยที่รับสงบ แต่ที่เราไม่คลายอีกจาระจะมือให้ของเค สลาเอือทงจะประชาพี ถ้าโลปฏิใช้ว่าไม่ใช่เชียว
ว่าธรรมดานะอย่างฉันเลยนี่ การได้ธรรมดานะจะว่าเก๊ก็เตอเลยขอบคุณท่านผู้ชมเนี่ย อ๋อแบบเรื่อง